เพื่อนเห็นเหยี่ยวไหม นี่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 เหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยว กาแฟโรบัสต้าแตกยอดแล้ว
นั่นน่ะ
ตาโตได้กินแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้น อ้าว
ขนมมันใหญ่จัด
หูดีเนาะไม่ต้อง สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยววิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆมาดูสวนทุเรียนเล็กเรานี่ ที่จังหวัดสระแก้ว อุ้ยงามมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้แตกยอด กาแฟ นี่ค่ะ กาแฟโรบัสต้าแตกยอดแล้ว งามมาก นี่เป็นแถวเลยค่ะเป็นแถวยาวไปนู่น แล้วก็ยาวไปนู่น แล้วก็รอบนู่น นี่ทุเรียนงามไหมคะ ทุเรียนเล็กเรา ไปดู นี่งามมากเลย มันมีไข่อยู่ตรงนี้แน่เลย กระแตแต้แวดเนี่ย กำลังงาม
ไปลุกขึ้นหน่อย ไปลุกขึ้นหน่อยอยากใส่หมวกปะ
มันงามมากเลยค่ะทุกคน มันได้ฝน มะนาวเรา มะนาวก็ดก ดูดิ ใหญ่มากแล้วอะ เพื่อนๆเห็นเหยี่ยวไหม นี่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 เหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยว มันมีลูกนกกระแตแต้แวดอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันมาวน นี่นกกระแตแต้แวด ไหนล่ะ อันนี้ดอกสตอ ดอกเต็มเลยอะ เนี่ย แต่ว่าปีนี้มันจะติดลูกให้เราไหม อุ้ยนั่นแตะลูกเม็ด ลูกนั่น
ไหน
นู่น
เอ้ยติดฝักนี่หวะ
ติดฝักแล้ว
ตอติดฝักแล้วเนี่ย
เฮ้ยสตอ
นี่ฝักหนึ่งพวงมาเลย เห็นไหมเนี่ย นั่นน่ะ
สตอได้กินแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้น ไหนล่ะ พวงเบลเลอเลยนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ อันนี้ทานน้ำที่เรากั้น 4,000 ไปหมดแล้ว นี่น้ำในคลอง
เป็นต้นเลย
เพื่อนๆคะ ดูสตอต้นนี้ดิ เห็นไหมเต็มต้นเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ของเรา มันอยู่ฟากคลอง ก้าวข้ามไปเอา นี่น้ำน่าเล่นจังเลยอ่ะ หน่อไม้เต็มเลยค่ะทุกคน อันนี้ไผ่หวาน นี่หน่อนึง เดี๋ยวไปดูต้นนู้น นี่เต็มเลยค่ะทุกคน นู่น หน่อนู้นก็เต็มเลย กอนู้นเต็มเลย เยอะแยะ
อืม
ใบร่วงเต็มเลย
ที่แรกเอารถจอดไว้ตรงนู้น
<laughs> เก็บมะม่วง เก็บมะม่วง
ลูกใหญ่ เอาไม้ไว้ด้วย เอาไม้พิงกับต้นนี่แหละเผื่อมีคนอื่นเขาจะอยากมาสอย
โอ้โห อยากมาสอยก็ไม่มีให้สอยแล้ว
เออ
เฮ้
เนี่ย
ม่วงแก้วม่วงแก้ว
ก็เอาวางไว้
นี่รอยกระแต
เอาวางไว้มันจะได้มากิน
รอยกระแตกินเต็มเลย นี่รอยกระรอกกระแตมากิน อาตัดไว้ให้แล้ว มัวแต่ไปเก็บมะม่วง
เจ็บ
เต็มเลย
หายหมด อันนี้มันต้มไม่นานมันก็ติด แกงเปอะแกงเปอะแกงเปอะ
ตัดขนุนมาตัดขนุน ลกจังเลยตาน้อย
โอ้โอ้โอ้ขนมมันใหญ่โอ้โอ้
เอ้า ว้า
มันใหญ่จัด
หูดีเนาะไม่ต้อง
ครับพี่
น่าตัดเลยนะสามลูกนะ
นี่ไงบอมเดี๋ยวบอกแล้วติดวิดีโอ
โอ้
ผมไม่ติดวิดีโอ
ไปลบออกไป
นี่ไหมพลิกนี่ไหมปุ๊บลงมาเลยไหม
ไปให้ครูตชดก็โอ้โหนั่นน่ะได้หมดเลยนะตัดไม้หมดเลย
อ๋อ
ข้างบนนู่นอีกมันจะร่วงทิ้ง
พอแล้วอ่ะ ของเขาก็ไม่รู้
เอาขนุนสุกนี่แหละก็เชื่อมแล้วมันก็เก็บได้นานมันก็
ถ้าเหลือก็จะเหลือแค่นี้แหละตัวสองต้นนี่แหละมั้ง โละ
บินไม่ได้เนาะ อยู่แต่ในกรง อยู่ห้องบินได้อะ
หนูเอามันหนีไข่มา
เป่าไข่
ไข่2 ลูกไข่เมื่อวานนี้ลูกนึงเมื่อวันก่อนลูกนึง
ไข่ได้ไข่ดีตัวผู้ก็ไม่มี เนี่ยมันติดอะไรหนอนเจาะ เป็นหนอน ต้องไปซื้อเขา
นี่ ไม้ทำบ้าน
ซื้อเขาแพงจะตาย
ต้อง ต้องเดินไปถ่ายต้นใหญ่ทุกต้น
มหาดช้าง
ลำพังแค่ข้าวของนี่ก็อ้วกแตกแล้วนะ
สวยมาก
ใช่แห้งแล้วของดี ไอ้ตะปูก็ไม่เข้า ปัญหามันเยอะบ่อย ป้าฉันว่าจะทำก็กูจะทำตอนไหนเนาะยังมาฉีดยาไว้คอยเลยหาทำ
ค่ะเดี๋ยวเรามาฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะพาชมสวนเท่านี้พอค่ะแดดมันร้อนแล้วแล้วก็มีเวลาน้อยด้วย เดี๋ยวเราจะฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไปสำหรับวันนี้นะคะวิถีเด็กบ้านสวนขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้ อ๋อจะไปละจะไปละจะไปละ